สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโคตรบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกวาด 3 แชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าเป็นสุดยอดทีมของโลกในตอนนี้อย่างแท้จริง โดยเฉพาะการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน และกลายเป็นสโมสรที่ 5 ครับ ที่ทำได้ หลายคนมองว่าแชมป์ของเรือใบสีฟ้าครับทำให้ทีมที่ผิดหวังมากที่สุดน่าจะเป็นอาร์เซนอลที่พวกเขาเล่นได้อย่างคงเส้นคงวามาตลอดตั้งแต่ต้นซีซั่นก่อนที่จะมาเหี่ยวปลายตายธรรมชาติในโค้งสุดท้าย และอีกสโมสรที่น่าเจ็บปวดไม่แพ้กันก็คือทีมร่วมเมืองอย่าง manchester united ครับ เพราะว่าบารมีของเรือใบสีฟ้ากลบหมดแล้วตอนนี้ อีกทั้งการเจอกันในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับก็พลาดท่าให้กับซิตี้ และเมื่อเป็นแบบนี้ครับทัพปีศาจแดงจึงถูกคาดหวังว่าจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น เพียงพอต่อการไล่บี้แชมป์กับเรือใบสีฟ้าในซีซั่นหน้า ตอนนี้ที่ได้มาแล้วคนหนึ่งก็คือเมสันเมาท์ครับมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจากเชลซี มาเติมเต็มในแผงห้องเครื่อง ส่วนคนอื่นที่มีโอกาสจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงอีก และมีดีกรีเจ๋งขนาดไหน คลิปนี้จะมาอัปเดตให้ฟังกันครับ แต่ว่าก่อนเข้าเรื่องฝากไว้ด้วยกับ @ufaclub88 ตัวจริงที่นักลงทุนมั่นใจ @ufaclub88 เริ่มที่อองเดโอนาน่าทัพปีศาจแดงไม่ต่อสัญญากับดาบิดเดเคอาร์ในทวันมือหนึ่งครับ ที่เล่นกับทีมมาอย่างยาวนานถึง 12 ปี และแน่นอนครับคนที่จะมาแทนที่เนี่ยต้องแบกรับความกดดัน ว่ามีดีพอจะเป็นมือหนึ่งของทีม และเป้าหมายในตอนนี้ก็คืออองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูน คนที่เคยเล่นให้ทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาตั้งแต่อายุ 16 และก็ย้ายไปอยู่กับอาแจ็กซ์ตั้งแต่ปี 2015 ครับ ก่อนที่จะมาซบงูใหญ่อินเตอร์มิลานเมื่อกลางปี 2022 onana ลงเล่นทุกรายการเมื่อซีซั่นที่แล้ว 41 นัดครับ เสียไปเพียง 36 ประตู และก็ทำถึง 19 คลีนชีทช่วยให้อินเตอร์มิลานเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย เอริกเทนฮากประทับใจฟอร์มของนายทวารวัย 27 ตั้งแต่ที่เล่นให้กับอาแจ็กซ์แล้วครับเป็นเวลาถึง 4 ปีครึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กุนซือชาวดัตช์เนี่ยคุมอาแจ็กซ์อยู่ด้วยตอนนั้น จุดเด่นของนายทวารทีมชาติแคเมรูนก็คือ มีสถิติการเล่นผิดพลาดน้อยมากครับ และที่โดดเด่นกว่านั้นก็คือเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าดีมาก มีประสิทธิภาพทั้งการส่งสั้นและส่งยาว ซีซั่นที่ผ่านมาในซีเรียอาเขามีสถิติจ่ายบอลรวมทั้งหมด 224 ครั้ง ผ่านบอลยาวไปถึงผู้เล่นแนวรุกคิดเป็นร้อยละ 54.7%โดยรวมแล้ว onana จ่ายบอลสำเร็จ 81.3%จากความพยายามจ่ายบอลทั้งหมด 1,030 ครั้งครับ แมนยูพร้อมจะจ่ายเงิน 43 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของ onana หากแต่ว่าความต้องการของอินเตอร์มิลานอยู่ที่ 52 ล้านปอนด์แต่ว่าจากสถานการณ์ล่าสุดครับ มีแนวโน้มที่ดีลนี้จะตกลงกันได้ ไปต่อที่ลาสมุดฮอยลุน เอริกเทนฮากครับแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าต้องการมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่มาร่วมทีม เพราะลำพังเพียงมาคาร์ แรชฟอร์ดคนเดียวครับ คงไม่สามารถยืนระยะได้ ก่อนหน้านี้เป้าหมายอันดับหนึ่งก็คือแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของสเปอร์ แต่ว่าทัพไก่ในทองครับ ไม่ต้องการขายหัวหอกคนสำคัญให้กับทีมในอังกฤษ หากว่าไม่ต่อสัญญาใหม่ก็อาจจะปล่อยตัวให้กับบาเยิร์นมิวนิกและตอนนี้เชื่อว่าชื่อของลาสมุดฮอยลุนจะกลายเป็นเป้าหมายหลักที่ทัพปีศาจแดงครับ หวังคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ก่อนเปิดซีซั่น กองหน้าในวัย 20 ปีครับเป็นอาวุธสำคัญของแอตแลนตาในการเล่นเซเรียอาซีซั่นที่ผ่านมา เขาลงเล่นรวม 32 นัด ทำไป 9 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ นอกจากนั้นครับผลงานในทีมชาติเดนมาร์กลงเล่น 6 นัด ทำไป 6 ประตู ซึ่ง 6 ประตูนี้ได้มาจากการเล่น 4 นัดในรอบคัดเลือกของศึกยูโร 2024 ครับนำดาวซัลโวร่วมกับโรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียม และความยอดเยี่ยมของ hojlund รับประกันโดยคริส สมอลลิงครับ อดีตปราการหลังของทัพปีศาจแดงที่ปัจจุบันเล่นในอิตาลีกับโรม่า ถ้าให้ผมพูดตามตรงเนี่ย hojlund ก็คือผู้เล่นที่สร้างปัญหาให้กับผมมากที่สุด เขาเป็นกองหน้าที่ชาญฉลาด ว่องไว แข็งแกร่ง เขาสามารถปะทะกับผู้เล่นกองหลังหลายคนได้อย่างไม่เสียเปรียบ แต่ก็นั่นแหละ ผมพยายามใช้พละกำลังของผมสู้กับเขา แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะประกบเขาได้อยู่ ไปต่อที่วิกเตอร์โอซิมเฮน แมนยูให้ความสนใจกับการมองหากองหน้าคนใหม่เป็นพิเศษครับ และศูนย์หน้าตัวเป้าต้องมีคุณสมบัติครบเครื่อง ซึ่งวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยกองหน้าทีมชาติไนจีเรียก็คืออยู่ในโฟกัสของทัพปีศาจแดงมานานแล้ว โอซิมเฮนครับเป็นกำลังสำคัญช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาซีซั่นที่ผ่านมา มีผลงานลงเล่น 32 นัดทำไป 26 ประตูกับ 5 แอสซิสต์และก็เป็นกองหน้าที่เป็นเป้าหมายของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปครับ แต่ดูเหมือนว่านาโปลีไม่ต้องการขายเขาออกจากทีม โดยตั้งค่าตัวของศูนย์หน้าในวัย 24 ปีไว้ถึง 150 ล้านปอนด์ ซึ่งหากเกิดขึ้นจริง ก็จะเป็นดีลนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ล่าสุดครับออเรลิโอ ดิลอเรนเตส ประธานสโมสรของนาโปลี ได้ออกมายืนยันแล้วว่าโอซิมเฮนจะอยู่ร่วมทีมต่อไป และก็ไม่มีแผนจะปล่อยตัวออกจากทีมแต่อย่างใดครับ ผมบอกทุกคนได้เลยว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนจะสวมเสื้อใหม่ของเราในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับคาวิชา คาลาสเกเลีย จะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดูแล้วโอกาสที่ผีแดงจะได้ตัวกองหน้าสุดฮอตของนาโปลี มันช่างริบหรี่พอๆกับการหวังได้ตัวแฮร์รี่เคนเลยครับทำให้ตอนนี้โอกาสของลาสมุส hojlund มีลุ้นมากกว่าคนอื่น ในฐานะกองหน้าตัวเป้า ที่ทัพปีศาจแดง หวังคว้าตัวมาร่วมทีมให้ได้ก่อนเปิดซีซั่น เพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงเม้นต์มาคุยกันเลย กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วย คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล